ปิ่นเป็นคนเปลี่ยนใจไวขนาดนั้น เราอะเดาทางไม่ได้เลยว่ามันจะอารมณ์ไหน วันก่อนวาดรูป เดี๋ยวแก้เดี๋ยวไม่แก้ แต่มันก็ชมว่าเราสวย เวลาที่เราใส่วิกแล้วก็แต่งตัวใส่ชุดกระโปรง แต่อาจจะพูดไปแบบนั้นเพราะเอาใจเราให้ช่วยมันทำงานก็ได้ อีกหลายวันต่อมา ปิ่นก็เข้ามาบอกกับเรา หลิวมีเรื่องจะปรึกษา ช่วงนี้น้องหวานไม่ค่อยคุยกับเราเลยว่ะ คืองี้นะ วันเสาร์หน้า เรามีนัดเที่ยวกับน้องหวานเขาที่ห้างอ่ะ ก็เลยกะว่าจะเซอร์ไพรส์น้องเขา ก็ว่าจะขอน้องเขาเป็นแฟนนั่นแหละ ดีไหมแก หลิวไปช่วยเราด้วยนะ ช่วยเราหน่อยดิ เราอ่ะอยากจะขอน้องหวานเขาเป็นแฟนก็คุยกันมาสักพักแล้ว แต่ว่าสถานะยังไม่รู้เลยว่าเราเป็นอะไรกันน่ะ ยังไงก็จัดเซอร์ไพรส์น้องเขา แล้วขอเป็นแฟนแบบเนี้ย แกว่าจะโอเคไหม เออเราจะให้เราช่วยอะไรอ่ะ จะเซอร์ไพรส์อะไรน้องหวานขอเขาเป็นแฟนเหรอ ก็เรามีปัญหาอย่างหนึ่งอะดิ คือเราไม่รู้จะแต่งตัวยังไงให้มันดูเท่ดีอะ เลือกชุดไม่ค่อยจะได้เลย น้องหวานเนี่ยเขาชอบผู้หญิงเท่ๆด้วยดิ เรากลัวว่าเซอร์ไพรส์แล้วมันจะแป๊กว่ะ มันจะโป๊ะไหมอะ น้องเขาจะตกลงเป็นแฟนกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย วันเสาร์หน้าเหรอ ก็ไม่รู้นะว่าเราติดงานหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนละกัน แต่ว่าปิ่นแต่งตัวแบบที่เป็นตัวเองจะดีกว่า จะได้แต่งตัวสบายๆ เป็นตัวเอง น้องเขาถ้าจะชอบปิ่น ก็ต้องชอบแบบที่ปิ่นเป็นปิ่นอะไรแบบนั้นดีกว่าไหมอะ ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะก็ได้นี่ เออ ถ้างั้นแกช่วยหาดอกไม้ได้ไหม เอาดอกไม้แบบสวยๆเลยนะ ดอกกุหลาบก็ได้อะ สักช่อหนึ่งหรือหลายช่อก็ได้ จะได้ไปเซอร์ไพรส์น้องเขา ทำไมแกไม่หาดอกไม้เองอะ มาใช้เราอีกแล้วนะปิ่น ดอกไม้แกก็ต้องเลือกเองดิ จะจีบเขาแล้วให้เราเป็นคนเลือกแทนเนี่ยนะ มันจะได้หรอ นะนะนะ ขอดอกกุหลาบสีแดงนะ แกช่วยเลือกให้หน่อย เราอะเอาใจคนไม่เก่งจริงๆอะ ช่วยเลือกให้หน่อยนะ นะหลิวนะ เออเออก็ได้ ถ้าเกิดแกช่วยนะ จะให้เราตอบแทนยังไงก็ได้เลย เราทำให้ทุกอย่างเลยอย่างนึง เอาไหม ช่วยเราหน่อยนะ ถ้างั้นเดี๋ยวค่อยสั่งดอกกุหลาบให้ก็แล้วกัน เอาดอกกุหลาบสีแดงนะ โอเคไหม ขอบคุณนะ เออ ยังไงเดี๋ยวเราค่อยตามใจแกหนึ่งวันก็แล้วกัน เป็นค่าตอบแทนอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะเพื่อน ปิ่นกำลังจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วสินะ จะไปจีบน้องหวาน ผู้หญิงที่คุยกันในแอป หาคู่ เป็นเลสเบี้ยนก็เลย หาแฟนเป็นผู้หญิง แต่ยังไม่ได้คบกับเขาแค่คุยกันอยู่ น้องหวานน่ะเหรอ เราไม่เคยเจอหน้าด้วยซ้ำ แล้วต้องมาสั่งดอกไม้ให้กับคนที่ตัวเองชอบไปจีบคนอื่น ไปทำเซอร์ไพรส์คนอื่นกลางห้างเนี่ยนะ บ้าชะมัดเลยอะ แต่ว่าคงเพราะแบบนั้น เราเองก็ไม่อยากอยู่แบบเจ็บๆแบบนี้ ที่ต้องแอบรักปิ่น ถ้าเกิดว่านานเกินไปกว่านี้ ปิ่นมีแฟนเป็นของตัวเองแล้ว มันก็คงจะไม่ดีถ้าเรายังจะรู้สึกแบบเดิมกับเพื่อนที่ต้องอยู่ด้วยกัน ถ้าเกิดว่าหาทางหนีไปทางอื่นได้ก็คงจะดี เราก็เลยออกมาเที่ยวกับน้องหมูแดงแทนน่ะ เพื่อที่จะได้ไม่คิดมากอะไร และทำตัวตามปกติที่สุด ก็เลยนัดน้องหมูแดงออกมานะ แต่น้องหมูแดงอ่ะเขาก็อุตส่าห์มารับถึงที่เลยด้วย เขามาหาเราก่อนที่เราจะไปหาซะอีก หมูแดงอ่ะน่ารัก แล้วก็นิสัยดีจะตาย พี่หลิวน้องซื้อขนมมาฝากด้วยอร่อยนะ พี่หลิวอยู่คนเดียวเหรอวันเนี้ยว่างหรือเปล่าคะ อยากไปกินอะไรอร่อยๆกับหมูแดงไหมอ่ะ เนี่ยขนมนี้อร่อยนะ พี่ลองกินดูสิหมูแดงอุตส่าห์ไปซื้อมาให้เลยอ่ะ พี่หลิวคือหมูแดงอะอยากจะถามพี่หลิวอย่างนึงอ่ะ ถ้าเกิดว่าหมูแดงอ่ะแปลงเพศเป็นผู้หญิงทั้งตัวแบบเนี้ย พี่หลิวอ่ะจะเปลี่ยนใจมาชอบหมูแดงไหมคะ หมูแดงรู้นะว่าพี่หลิวว่าชอบผู้หญิงอยู่ใช่ไหมล่ะ พี่หลิวว่าชอบพี่ปิ่นใช่ไหม ถ้าเกิดว่าพี่ปิ่นเขาไปรักคนอื่นแล้วไม่สนใจพี่หลิวอ่ะ เขาก็จะไม่ยุ่งกับพี่หลิวแล้วนะ และแบบนี้เราสองคนก็ยังโสดกันทั้งคู่ด้วย พี่หลิวจะเปลี่ยนใจไหมถ้าเกิดว่าหมูแดงอ่ะแปลงเพศนะคะ ตอนนี้หมูแดงก็ว่าตัวเองสวยอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าแปลงเพศก็จะได้ดูเหมือนผู้หญิงมากขึ้น หมูแดงก็ชอบด้วยอะค่ะ ไม่ได้ติดเรื่องนั้นเลย ความจริงน้องหมูแดงก็เป็นคนน่ารักอย่างปฏิเสธไม่ได้ เธอก็ดูสวยแล้วก็น่ารักอยู่แล้ว ฉันไม่ได้ตอบอะไรหมูแดง แค่ส่ายหัวแล้วก็ยิ้มยิ้ม คิดว่าหมูแดงคงจะพูดเล่นไปแบบนั้น เรื่องการแปลงเพศไม่ใช่เรื่องเล็กๆซะหน่อย ต้องไปปรึกษาหมอ แล้วก็ต้องทำอะไรอีกมาก ไม่ใช่ว่าต้องมาแปลงเพศเพราะฉันหรอก ฉันบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น ไม่จำเป็นเลย หมูแดงก็น่ารักอยู่แล้ว ในใจเราเองก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันนะ แต่ว่า เราแค่ต้องการที่พึ่งเท่านั้น ก็รู้สึกผิดอยู่เหมือนกัน ที่ทุกครั้งที่รู้สึกไม่ดีก็จะมาหาหมูแดง เราแค่อยากอยู่กับหมูแดงบ้าง จะได้ทนอยู่ได้ก่อนวันเสาร์หน้ามาถึง วันที่ปิ่นจะเซอร์ไพรส์ขอน้องหวานเป็นแฟน วันนั้นเราตัดสินใจออกมาข้างนอกกับหมูแดง การพบเจอผู้คนข้างนอกได้เที่ยวบ้าง ได้เจอสังคมข้างนอกบ้างก็ทำให้เราหายคิดมาก แต่ก็แค่ชั่วขณะเดียวผ่านไปวันๆเท่านั้น เราคล้ายกลับมาออกเดทกับหมูแดงเลย วันนี้หมูแดงก็มีความสุขแล้วก็ใจดีกับเรามาก เราก็ดีกับหมูแดง แล้วก็คอยดูแลหมูแดงด้วย ไม่อยากจะให้หมูแดงต้องผิดหวัง หรือเสียใจ เราก็เลยไม่กล้าจะคบกับหมูแดง เพราะว่า กลัวว่าจะเสียพี่เสียน้องกันอีก แต่ถ้าวันเสาร์ปิ่นกับน้องหวานเป็นแฟนกัน ไม่แน่ว่าเราอาจจะลองคิดอีกทีนะ อาจจะต้องเลือกทางที่มีคนเจ็บน้อยที่สุด อย่างน้อยถ้าเราเป็นคนเดียวที่จะเจ็บ ก็ขอแค่เป็นคนเดียวก็แล้วกัน ให้คนอื่นมีความสุขกันไป แต่ว่า พอเรากลับมาถึงห้อง แล้วก็กลับดึกมาก เพราะว่าพาน้องหมูแดงเขาไปกินข้าว แล้วก็ไปซื้อของกับเขาตั้งนาน ปิ่นก็นั่งอยู่ที่นั่น ในห้องพัก อยู่กับชาเย็นที่ดื่มอยู่ ปิ่นดูหน้าตาไม่สบอารมณ์และไม่พอใจ และไม่พูดกับเราเลย ปิ่นก็คงเพิ่งจะกลับมาจากการไปส่งงานลูกค้าข้างนอก แต่นี่ก็ดึกมากแล้ว และปิ่นก็ต้องอยู่คนเดียว กว่าเราจะกลับมาก็5 ทุ่ม ปิ่นแกเป็นไรไปอ่ะ ทำไมเงียบๆไม่พูดกับเราล่ะ หรือว่านี่แกงอนกับน้องหวานเขาหรือไงโกรธกันเหรอ เป็นอะไรอ่ะหน้าบูดเชียว คือเรากลับดึกไปหน่อยอ่ะโทษทีนะไม่ได้โทรบอก ก็เราไปส่งน้องหมูแดงที่บ้านนางด้วย ก็เลยขับรถไกลอ่ะหลายชั่วโมง รถอะอย่างติดเลยนะ กว่าจะกลับมาถึงหออ่ะ แล้วนี่ทำไมแกทำหน้าอย่างนั้นล่ะ เป็นอะไรปิ่น นี่พูดด้วยก็ไม่พูดด้วยเหรอ ก็ไม่รู้ว่าแกจะกลับดึกขนาดนี้ก็เลยนั่งรออ่ะ ง่วงก็ง่วง แล้วทำไมไม่นอนไปก่อนล่ะ กุญแจห้องเราก็มีเราก็เข้ามาเองได้ ก็เราโทรตั้งหลายสายแกก็ไม่รับนี่หว่า ก็นึกว่าแกเป็นอะไรหรือเปล่า ก็ไม่รู้หายไปไหนทั้งวันนี่ ไม่เห็นบอกเราก่อนเลย แล้วกลับมาป่านเนี้ย มันดุเรา มันงอนเหรอ ปิ่นมันงอนใช่ไหม หรือเราอะคิดไปเองคนเดียวว่ามันงอนน่ะ มันดูโมโหมาก เวลาที่มันดุอะหน้าตาก็เหมือนกระต่ายเลย ใช่ เราคิดว่าปิ่นเนี่ยมันเหมือนกระต่าย คิดแบบนั้นมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่เคยบอกมันสักครั้งเดียว แต่เวลาที่มันดุไม่นึกว่ามันจะดุขนาดนี้นี่ แถมยังมางอนเรื่องเรากลับดึกอีกด้วย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ เรื่องเวลาที่กระต่ายดุมีวางขายเป็นฉบับอีบุ๊คแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในเพจของ PEE.Rabbit ทาง Facebook ได้เลยค่ะ เป็นเล่มแรกของเรื่องนี้ที่ลงเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปหาโหลดซื้ออ่านกันได้เลยค่ะ ฉากบางฉากของเรื่องเรื่องนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะทำมาลงคลิปได้ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ยังไงถ้าทุกคนอยากจะดูภาพลับซีนผู้ใหญ่สามารถไปดูได้ในเล่มอีบุ๊กของเรื่องเรื่องนี้เลยค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ